แซ่บพลาซ่า
สวัสดีครับพวกเราแซ่บพาซ่า
สวัสดีครับ พวกเราแซ่บพาซ่า
วันนี้ผมและพี่บุ๊ทครับ มากันที่ร้านราชาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง หรือที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าหมูกรอบป้าป๋า 90 เดซิเบลอยู่ที่โชคชัย
เฮ้ย
4 ซอย 33 นี่เองครับพี่บุ๊ท
เดี๋ยวก่อน 90 เดซิเบลมันคืออะไรครับ
อ่าพี่บุ๊ทไม่รู้ใช่ไหม
เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า แกต้องรู้สักหน่อยสิ
เออผมทำความรู้มาแล้ว
อ่า
90 เดซิเบลที่ว่านี่ก็คือเสียงฟันกระทบกับหมูกรอบนั่นเองพี่บุ๊ท
แสดงว่าเวลากัดเข้าไปนี่คือกรอบกรวมกรวบเลยใช่ปะ
ถูกต้องพี่บุ๊ท
เอ้าแล้วมีอะไรมาวัดบอกหน่อย
อ้าวแน่นอนเราจะมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เราต้องมีเครื่องวัดมาด้วยครับ นี
โอ้โหอัน่นี้คือเครื่องวัดเดซิเบลเลย
เอาไว้วัดเสียงเลยว่าเวลาเรากัดเข้าไปเนี่ยเสียงมันดังได้ 90 เดซิเบลจริงหรือเปล่า ดังนั้นวันนี้ไม่รอช้าเดี๋ยวเราทั้งสองคนเข้าไปพิสูจน์ในร้านเลยดีกว่าครับ
อืม ไปกันครับ
ไปเลย
ตอนนี้เราอยู่กับป่าตองเจ้าของร้านหมูกรอบป้าป่า 90 เดซิเบลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับป้าต๋อง
ป่า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ป้าป๋าผมอยากทราบก่อนเลย ร้านที่ชื่อว่าหมูกรอบป้าป๋า 90 เดซิเบลได้ชื่อนี้มายังไง คนที่มาทาน
คนที่จะมาทานแล้วก็ลองวัดดูครับ
เออ แสดงว่าที่มาของเขาว่า 90 เดซิเบลนี่คือความกรอบของหมูกรอบเรา
ใช่ครับ
ที่คนอื่นเนี่ยเขามาพิสูจน์แล้ว
ครับ
แต่การที่เขาจะไปพิสูจน์เนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อนะ
ครับ
ผมต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ได้ครับ
นี่ วันนี้ผมมีเครื่องวัดมาด้วย เดี๋ยวเราจะลองวัดดูว่ามัน 90 เดซิเบลจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
คัดสรรหมูยังไงอะป๋า
อ๋อ ต้องไปเลือกเอง เพราะว่าหมูแก่ก็ใช้ไม่ได้ ต้องใช้หมูอ่อน
อ๋อ มัน
ครับ
อ๋อ
ต่างกันด้วยเหรอป๋า
ต่างครับ ถ้าหมูแก่แล้วหนังมันมันจะแข็ง
แสดงว่าไอ้ที่มันกรอบแล้วมันฟังเสียงแล้วมันมีเสียงแบบเหมือนอากาศอยู่ด้านในแบบกรอบดัง ๆ เนี่ย
ครับ
อ่า
ต้องหมูที่มีอายุน้อยหน่อย
น้อยหน่อย
ต้ม ย่าง รีดน้ำมัน แล้วยังไงต่อ
ทอดครับ
ทอด
ทอด โอ้โห
ทอด
นี่กว่าจะได้หมูกรอบที่เห็นนี่ผ่านสามขั้นตอนเลยเหรอ
แล้วมีเทคนิคไหมต้องไฟแรงหรืออะไรแบบไหน
เออ
ก็ต้องดูไฟครับ
อ๋อฮะ
อืม
อ๋อ
โอ
ต้องให้
ไฟ
้
หนังกรอบฟูเนาะ
ไฟแรงไปก็ก็มันมันก็จะด้าน
อืม
อืม
ถ้า
แสดงว่าต้องเป็นไฟอ่อนแต่ต่อเนื่องนี่เหรอป๋า
โอเค
มันก็เปิดแรงทีแรกแล้วก็ต้องผ่อน
อ๋อ ก็ต้องมีการผ่อนด้วยป๋าเราเห็นหมูกรอบแบบเนี้ย
ครับ
ที่ร้านป๋ามีแค่หมูกรอบหรือเปล่า
มีไก่ไก่กรอบด้วยหมู
มีไก่กรอบด้วย
โอ้
ไก่กรอบ แล้วก็
มีไก่กรอบด้วย
หมูแดงแล้วก็ไก่ย่าง
มาถึงที่ร้านหมูกรอบเดี๋ยวเราต้องลองหมูกรอบก่อนเลย
ครับ
เออ
อ่าเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะกรอบกรอบมากเลยนะ
คุณจะลองทีเนี่ยก็ต้องมีเครื่องวัดด้วยพี่บุ๊ท
จริงมะเนี่ย
จริง
โอ้โห
ดูซิว่า 90 เดซิเบลเนี่ยเขาโม้หรือเขาของจริง
ขอถือได้ไหม
ถือเองเลย
มันจะต้องใกล้ๆหน่อยไหม
ไม่ใกล้ปากเออ
อืม
นี่ 90 มีไหมมีไหม
อืม
แปดเก้าสิบอ่ะอืมแปดสิบแปดเกือบเกือบๆนะ นี่ 93 90
นะ
เฮ้ย แสดงว่าค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยมันประมาณ 90 เนาะอาจจะมีบวกมีลบเออ
อืม แล้วนอกจากมันกรอบหนังกรอบแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวเนื้อเนี่ยนุ่มแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมันจะมีความเค็มอ่อนๆ
อืม
อร่อยอร่อย
ครับ
อันนี้น้ำจิ้มอะไร
เออนะ
น้ำหมูแดง
ถามนิดนึง แล้วอ๋อนี่น้ำหมูแดงเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าเวลากินก็คือจิ้มกินได้เลย
แล้ว
หลายคนเวลาทานหมูกรอบต้องจิ้มเหมือนซีอิ๊วดำใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้ลองดู นี่
ผมไม่เคยเห็นน้ำราดหมูแดงสีเนี้ย
อ๋อเราไม่ได้ใส่สีไม่ใส่อะไรเลยคือมันเป็นซีอิ๊วของมันโดยตรง
ครับผม อ๋อเป็นรสซีอิ๊วนะ
ครับ นะเพราะเราไม่ได้แบบอย่างหมูแดงเราก็ไม่ใช่ใส่สี
อ่า ครับ
ก็เราก็ใช้ของสดของมันเอง
อืม
ผมชอบอย่างหนึ่งด้วยนะ
ครับ
เวลาทาราดลงไปในหมูกรอบหรือหมูแดง มันทำให้หมูกรอบหมูแดงมีชีวิตชีวามากขึ้น
ป๊อปปี้ครับ
ครับ
เมนูนี้ดังมากเลยในโลกออนไลน์
โอ้โห
เป็นเมนูอะไรครับพี่อะ
ยำไก่ทอดครับ
ยำไก่ทอด
ครับ
หน้าตาคือมันแซ่บมากเลยนะ
เออ
แล้วเมื่อกี้ผมไปดูเขายำเขาใช้เครื่องสดๆ ทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
อืม
เขาใส่เครื่องแบบไม่กักเลยนะบอกก่อน แล้วไอ้ไก่ทอดของเขาก็ไม่กักเช่นเดียวกันเฮียผมถามหน่อย
ครับ
ไก่เฮียนี่มันต้องเลือกต้องคัดสรรเป็นหมูกรอบไหมเนี่ย
ไก่ใช้สะโพกอย่างเดียวครับ
สะโพกอย่างเดียว
ครับ
มันจะมีความมันในเนื้อไก่ด้วยดิ
อ่ามันมันจะน้อย
อุ๊ยอร่อย
มันจะน้อย
มันจะนุ่มกว่า
อ๋อ
อืมคือยำมาถูกปากมากทานเพลินอ่ะ ส่วนไก่เนี่ยมีความจูซี่เขาใช้เฮียใช้สะโพกใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
แล้วตัวหนังก็กรอบๆแล้วเขาแบบผมเห็นเขายำเขาให้ตัวกรุบๆมาด้วย
ครับ จะเป็นแป้ง
อ๋อเออ ใช่ใช่ใช่
แล้วกินแล้วฟินอ่าฮะ
แป้งกรอบ
ราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
อ่าแปดสิบบาทถึงร้อยครับ
แปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อย
โอ้โห
ครับ
ราคาดีมากครับ
ราคาน่าสนใจ
ครับ
บะหมี่หมูแดงหมูกรอบ
ต้องลองทานครับ
ต้องลองทานนะ
ครับผม
เวลาทานนี่ผมต้องราดน้ำน้ำหมูแดงหมูกรอบปะ
แล้วแต่คนชอบครับ
แล้วแต่คนชอบ
อา
อ่ะผมอยากรู้ว่าเมนูเส้นเขาจะเด็ดหรือเปล่า ขอลองเลย
แล้วอย่างเงี้ยครับ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไรครับ พวกบะหมี่
อ่าบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบหมูแดง 60 บาท พิเศษ 70
ผมต้องขอชื่นชมนะ
ครับ
คือเส้นเขาอะมันจะมีความเป็น คือเนื่องจากผมอ่ะเป็นลูกคนจีน
ครับ
เราจะชินกับเส้นบะหมี่แบบเนี้ย
อืม
ที่มันจะมีความมันที่เส้นหน่อย
อา
แต่ให้ความรู้สึกเหมือนเราทานอยู่เยาวราชอะ
อา
ครับ
เส้นเป็น feel นั้นเลย
ครับ
และอร่อยทานง่าย อันเนี้ยสำหรับคนไม่ทานเส้นเลย สไตล์เกาเหลาเลย
เกี๊ยว เกี๊ยวยำไก่ทอดหมูกรอบ
เกี๊ยวยำไก่ทอดหมูกรอบนี่เฮียไม่ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ครับ
ไม่ใส่แค่หมูแดงปะเนี่ย
ใช่ครับไม่ใส่หมูแดง
ไม่ใส่หมูแดงนะ ผมอยากลองทานเกี๊ยว
ครับ
นี่ขอลองเลยคุณผู้ชม
โอ้โฮ เกี๊ยวคำโต ๆ เลยเนาะ
คือต้องบอกว่าด้านในมันเป็นหมูเนาะเฮียเนาะ
เป็นหมูครับเป็นหมูสับ
ครับ
เป็นหมูสับที่สับค่อนข้างละเอียด
อืม
กัดแล้วนุ่ม
ครับ
แป้งเขาก็นุ่ม แล้วเวลาทานตัดกับของเผ็ดที่มันเป็นยำอ่ะ
อืม
มันให้ความรู้สึกว่า เอ้ย ไม่เผ็ดมาก ไม่จืดมากรสชาติกลางๆแต่แซ่บอยู่
อา ครับ
ครับ
อร่อย เฮียหลายคนมาหน้าร้านมาไม่ถูกมายังไง
โชคชัยสี่ปากซอยสามสามครับ
อืม ไปโชคชัยแปดไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
ครับ โชคชัย 4
อ๋อสี่นะ
อาครับผม
โชคชัยสี่ปากซอยสามสามครับ
อา
เอ ออ่ะเฮียเอางี้ดีกว่าเชิญชวนสุดท้ายเลย
นี่ครับ
ครับ
เผื่อให้ลูกค้าที่แบบเห็นแล้วอยากมาทานของเฮียเนี่ย
ใช่
ก็ขอให้มาลองดูนะครับ มาลองทานดูว่าได้หรือไม่ได้
อา
ถูกปากหรือไม่ถูกปากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
นี่แล้วสรุปได้เลยว่า 90เดซิเบลของจริงนะคุณผู้ชมเรามาพร้อมกับเครื่องวัดเลย
ครับ โอ้โฮ วันนี้ต้องขอบคุณเฮียมาก ๆ เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
สำหรับอาหารอร่อย
ครับผม
ๆเดี๋ยวเราไปทานกันต่อเนาะ
ครับ
ส่วน
ครับ
อืม
ช่วงหน้าสาว ๆ จะพาไปเช็กอินกันที่ไหนรอติดตามครับผม
แซ่บ พลาซ่า พลาซ่า พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้นะคะสองหนุ่มเขาพาคุณผู้ชมไปกินหมูกรอบมาใช่ไหมคะ
อืม
วันนี้เราสองคนก็เลยพาคุณผู้ชมมาทำงานฝีมือน่ารักน่ารักกันที่ร้าน Box Box Studio ค่ะ อยู่ที่เดอะไลท์เฮาส์เจริญนครนี้เอง
ใครนะคะที่ชอบงาน DIY บอกเลยว่าต้องมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าเขามีให้เลือกนะถึง 23 อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์มือถือนะคะ
อืม อืม
กิ๊บหวีกระจกน่ารักน่ารักคือมีเยอะมากเลยอ่ะ
อ่าแล้วเราสองคนนะคะได้จองคิวล่วงหน้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปทำกันเลยดีกว่า
อืม ไปกันเลยค่ะ
ไปจ้ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณอัญญาค่ะ เจ้าของร้าน Box Box Studio ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอัญญาอาถามก่อนเลยเนาะอยากรู้อะว่าทำไมถึงเลือกเปิดร้านเป็นเวิร์กช็อปแบบนี้
อืม
อ่า เพราะว่าหลังจากเรียนจบ ใช่ไหมคะเราก็เหมือนแบบว่ามีเวลาว่าง
อืม
เราได้แบบว่าเลื่อนดู Social ต่าง ๆแล้วพอทีเนี้ยเลื่อนดูเราก็
ค่ะ
อุ๊ย มันน่าทำมากเลย แต่ว่าปกติอะมันจะมีแค่สั่งทำ แต่ว่าเราอยากทำเอง เราจะทำยังไง
อ๋ออยากทำเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็น DIY ไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ พอเราแบบว่าอยากทำเอง
ค่ะ
เราเลยคิดว่าคนอื่นก็น่าจะอยากทำ
ค่ะ
ค่ะ มันก็เลยเป็นที่มา เราก็เริ่มหาว่าเราจะทำยังไงดีให้สามารถแบบว่าเราทำได้ คนอื่นสามารถมาทำได้
อ๋
ใช่
อ๋อ แล้วเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยมีให้เลือกทำได้หลายแบบมาก
อ
มีทั้งหมดกี่แบบยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ อา มีประมาณ 23 แบบค่ะตอนนี้ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีเพิ่มเรื่อย ๆ
อ๋อ
ก็คือมี
อืม
อ่า ตั้งแต่ ตั้งแต่กิ๊บติดผม
อืม
เคสมือถือกระจก
ค่ะ
หวี ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้า gift shop
อ๋
ใช่
อ๋อแล้วอะไรที่คนแบบว่ามาแล้วแบบทำอันนี้เยอะสุดเลย
เยอะเลยเนาะ เออ
จะเป็นเคสมือถือค่ะ
อ๋อเออใช่เพราะทุกคนต้องมีมือ
เคสมือถือเน
ใช่
ถือ
าะ
ใช่ค่ะ
นี่ราคายังไงบ้างอะ
ราคาค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ 199 จะ
ร้อยเก้าเก้า
ใช่ค่ะ สูงสุดตอนนี้จะเป็น 790 ก็คือเคส iPad
อ่าเพราะมัน
อ๋อมันก็ใหญ่
ใช่
ใหญ่อะเนาะพูด
โอ
ใช่ๆใช่
พร้อมกั้นเลย
แล้วทีนี้ขั้นตอนการเริ่มมันมันยากไหมคะ
อืม
มันต้องเริ่มยังไงบ้าง
อ๋อขั้นตอนการเริ่ม ก็คืออย่างแรกอะเราต้องเลือกของที่เราจะทำก่อนว่าเราอยากทำอะไร
ค่ะ
เสร็จเราก็ต้องเลือกสี พอเราเลือกสีของที่เราเลือกได้แล้วอะ
อืม ค่ะ
ร้านก็จะแบบมีแนะนำว่าเลือกของได้ยังไงบ้าง มีตัวใหญ่ได้กี่ตัว สีได้กี่สี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เพราะมันจะ
ใช่
อืม
มีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กเนาะของที่ติดใช่ไหมคะตัวทั้งหลายที่เอามาติดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อะ
ร้านเรามีเยอะขนาดไหน
อา ตอนนี้น่าจะมีประมาณ 1,000 กว่าแบบ แบบเนี่ยค่ะ ถ้ามันหมดไปเราก็เปลี่ยนแบบอีก ใช่ค่ะ
อืมกำหนดระยะเวลาไหมจ๊ะเวลานั่งทำอะ
อา ถ้าเป็นปกติจะ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
อะแล้วเวลาถ้ามาทำคนที่ทำไม่เป็นเลย
อาโอเค
ที่นี่มีคนแบบช่วยแบบบอกช่วยสอนไหม
ใช่ค่ะมีมี มีพี่พนักงานอยู่แล้ว เพราะว่าพนักงานเราก็เหมือนเทรนกันมาแล้วว่าทำแบบไหนจะให้คำแนะนำได้แบบตรงจุด
ค่ะ แล้วร้านมีกี่สาขาคะเนี่ย
ตอนนี้มี 2 สาขาค่ะก็คือที่
อืม
The Lighthouse เจริญนคร แล้วก็มีที่
ค่ะ
The Promenade ถ้าเป็นสาขา The Lighthouse ค่ะ จะเปิด 11:30 ถึงสองทุ่มครึ่ง
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น Prom อะ ก็คือจะเปิดเร็วกว่า ก็คือเปิด 10 โมงเช้าถึงสองทุ่มครึ่งถ้าเราจองสามารถจองผ่าน
อาต้อง
LINE แอดได้เลย ก็คือจะเป็น @boxbox_studio ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นวันนี้เราสองคนมาทั้งทีต้องขอไปลองฝีมือกันสักนิดนึง
เลย จริงพี่ฝน
ว่าผลงานฝีมือเราสองคนจะออกมาเป็นยังไง
พร้อมยัง
พร้อมค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปทำงานเวิร์กช็อปสักนิดนึงนะคะ
ได้ได้ค่ะ
ไป
ขอบคุณนะคะคุณอา
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆช่วยแนะนำเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
ได้แล้วเหรอแพมยังได้สตรอเบอรี่ตัวเดียวอยู่เลย
นี่เลยค่ะ ของฝนคือจะทำทำเป็นโคมไฟ
อ่า
แล้วก็เลือกแล้วสีชมพูอันนี้ราคา 399 บาท
น่ารัก อ่าสามร้อยเก้าเก้าใช่ไหมของแพมเลือกมาก็เป็นกล่องที่มีกระจกด้านใน
อืม อ๋อกล่องเก็บเครื่องประดับอะไรอย่างงี้เนาะ
นี่เอ้ยโทษนะคะ ใช่ แล้วก็สามารถเก็บเครื่องประดับ
อ่า
น่ารักมาก แต่ที่ยากที่สุดตอนนี้คือเลือก นี
เสร็จแล้วค่ะ นี่คือผลงานของฝนกับแพมนะคะเดี๋ยวพอเราทำเสร็จแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทางร้านเขาจะมีกล่องให้เราใส่
่ อืม
แล้วก็ต้องรอให้มันแห้งซะก่อนประมาณ
ค่ะ
2 วัน
เนี่ยใครชอบงานเวิร์กช็อปเนาะแนะนำให้มาที่ Box Box Studio เลยค่ะ เพราะว่าเขาอะมีให้เลือกเยอะมากคือเราจะทำแบบให้ตัวเองก็ได้หรือเราจะทำเป็นของขวัญของฝากได้หมดเลยค่ะ
อืม ได้ ใช่แล้วค่ะ ส่วนครั้งหน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะ เราจะพาไปเช็คอินที่ไหน ติดตามชมให้ดีวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พลาซ่า พลาซ่า。